เอริก เทนฮาก เผยความประทับใจแรกพบที่มีต่อเลนี่โยโรในการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เทนฮากบอกว่าเลนี่โยโรแสดงให้เห็นถึงอนาคตที่สดใสระหว่างการฝึกซ้อมครั้งแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โยโรย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยย้ายมาจากลีนด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์แข้งวัย สิบแปด ปีที่ปฏิเสธความสนใจจากเรอัลมาดริดเพื่อย้ายมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดได้รับเสื้อหมายเลข สิบห้า และได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกระชับมิตรช่วงปรีซีซั่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรนเจอร์ โยโรเข้าร่วมการฝึกซ้อมครั้งแรกกับเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดเมื่อวันศุกร์และเทนฮากเชื่อว่ากองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้ดูสบายใจทันที เมื่อถูกถามว่าเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ชมเกมแรกของโยโรกับยูไนเต็ดหรือไม่ เทนฮากบอกกับ เอ็ม ยู ที วี ว่า ผมคิดว่าคำนี้ถูกต้องแล้ว น่าตื่นเต้นมากสำหรับเขาและสำหรับเรา เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เซ็นสัญญากับเขา เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก และเราตั้งตารอที่จะร่วมงานกับเขาเพื่อสร้างเขาขึ้นมา คุณคงเห็นแล้วว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ลงสนามโดยตรงเมื่อวานนี้ในการฝึกซ้อม รู้สึกสบายใจมาก เรารู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับเขามากจริงๆ